สวัสดีครับ วันนี้ทอฝันพันไม้นะครับ จากสวนทอฝันนะครับ ช่วงนี้เราก็พยายามขยาย กิ่งพันธุ์ดีเพื่อที่จะเสียบยอดนะครับ มะม่วงพันธุ์ดีให้ เกษตรกรหรือผู้สนใจได้นำไป ติด ไปปลูกนะครับโทษที วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของ ผลสำเร็จของการเสียบยอดนะครับสำเร็จแล้ว เป็นมะม่วงนะครับ งาช้างแดงนะครับ กิ่งพันธุ์ดีเป็นงาช้างแดง ต้นตอเป็นโชคอนันต์นะครับ ปลูกไว้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วผมก็มาเสียบนะครับ อันนี้เป็นการเสียบแบบ ฝานบวบนะครับฝานบวบ แล้วก็ติดแล้วนะครับ วิธีการของเราก็คือพัน เราเว้นข้างบนนะครับ ที่เป็นดอกบัว เราให้โดนแดดเต็มๆนะครับโดนแดดเต็ม ถ้าโดนแดดเยอะยิ่งมีเปอร์เซ็นต์ติดเยอะนะวันนี้ติดแล้วนะครับ เป็นฝานบวบ นี่ครับฝานบวบชัดๆดูนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นยอดที่ติดแล้ว นี่ก็จะเป็นการเสียบ เว้นตาแตกนะครับ เราเว้นตรงนี้ เราพันเราเว้นเราไม่ต้องพันตรงตานะครับ เราเว้นไว้แล้วก็ อันนี้เราต้องสะกิดออก เพราะว่า เป็นกิ่งของโชคอนันต์นะครับ เป็นยอดของโชคอนันต์สะกิดออก เพราะเขาจะไม่แย่งอาหารกิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นเสียบแบบ นี่ กิ่งเล็กนะครับ ต้นตอใหญ่ ก็เสียบเนี่ยผมเทคนิคของผมอีกอย่างนึงก็คือ พันไม่ครบ นะครับ เว้นให้ น้ำไหลออกในตรงนี้นี่เคล็ดลับนะครับ นี่แหละครับสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยววันหลังจะ อธิบายแบบละเอียดนะครับ เป็นคลิปให้ชมอันนี้ก็ จริงๆ เริ่มแล้ว แต่นี้ชำรุดเดี๋ยวผมต้องซ่อมหน่อยเนี่ย ตาเริ่มจะแตกแล้วนะครับตัวทีนะครับ ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ